เรื่องของการตัดสินใจคลายล็อกนะคะวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ถูกถามเช่นเดียวกันท่านก็บอกว่ายังต้องพิจารณาโดยมีปัจจัยด้านสาธารณสุขเป็นหลักนะคะส่วนเรื่องของการเมืองนั้นเรื่องของการยิงแสงเลเซอร์ก็ปฏิเสธบอกไม่ขอตอบนะมันเป็นเรื่องของความมั่นคงนะคะพลเอกประยุทธ์นะคะได้แถลงหลังการประชุมครม.วันนี้แล้วก็บอกว่าวันนี้ถือเป็นวันแรกเลยนะที่ได้พบปะเจอครม.แบบเต็มคณะเหมือนเปิดเทอมเลยแล้วก็ดีใจที่ทุกคนยังแข็งแรงดีนะคะส่วนกรณีมีการยิงแสงเลเซอร์ตามสถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเหตุสลายการชุมนุมปี 53 ท่านนายกบอกว่าไม่ขอตอบเพราะเป็นเรื่องของความมั่นคงต้องไปพิจารณาดูว่ามีความผิดอะไรหรือไม่แต่ในช่วงเวลานี้มองว่ามันไม่เหมาะสมนะที่จะเอาหลายเรื่องมาพัวพันกันรัฐบาลเนี่ยก็อยู่ระหว่างการแก้ปัญหาโควิดอย่างเต็มที่ค่ะ
มีหลายคำถามก็เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในเรื่องความมั่นคงนะครับผมคงไม่ตอบในเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับก็ต้องไปพิจารณาดูว่ามันมีความผิดอะไรกันหรือเปล่า นะในการที่จะมามีการกระทำการแบบนั้นนะครับในช่วงเวลานี้ผมถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม ในการที่นำหลายๆเรื่องมาพัวพันกันในวันนี้กับเรื่องของโควิดนะครับซึ่งกำลังแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน
ส่วนเรื่องของการต่อพรกฉุกเฉินนั้นย้ำว่าเป็นเรื่องของสบคพิจารณาก็ต้องคำนึงถึงด้านสาธารณสุขเป็นหลักส่วนใครจะทำโพลก็เป็นเรื่องของโพลนั้นปฏิเสธว่าไม่ได้สั่งการให้ใครไปจัดทำโพลย้ำว่าการพิจารณาต่อพรกฉุกเฉินจะดูเรื่องตัวเลขผู้ติดเชื้อแม้ว่าหากเป็นศูนย์แล้วก็นิ่งนอนใจไม่ได้รวมถึงต้องดูความร่วมมือในการที่จะไม่ทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อมันมากขึ้นถ้าหากอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ก็จะเข้าสู่การปลดล็อกระยะที่ 2 และ 3 ค่ะ
มาตรฐานทางด้านการสาธารณสุขนะครับเป็นหลักนะครับเพราะนั้นไม่ว่าจะมีโพลใครทำมาก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องของโพลไปนะครับแต่เท่าที่ทราบก็มีสื่อบางสื่อก็ไปทำในเวลานี้ก็มีผู้เห็นชอบ ให้ต่อไป 88% แล้วมีไม่เห็นชอบ ให้เลิก 12% นั่นสื่อทำนะครับผมไม่ได้ทำเองเลยทั้งสิ้น ไม่ได้เคยสั่งการให้ใครไปทำนะครับอาจจะมีความเข้าใจผิดอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องดูในส่วนของ มาตรฐานทางด้านสาธารณสุขนะครับเป็นหลักนะครับซึ่งผมเคยให้ความสำคัญไปแล้วไม่ว่าจะเป็น ผู้ติดเชื้อลดลงน้อยลง
พลเอกประยุทธ์นะครับเปิดเผยอีกว่าวันที่ 15 พฤษภาคมนี้สบคก็จะไปตรวจเยี่ยมในสถานที่ที่เตรียมปลดล็อกระยะที่2นะครับว่ามีแผนปฏิบัติตามมาตรการของรัฐครบถ้วนหรือไม่เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับสถานประกอบการอื่นๆนำไปใช้พร้อมกับเตือนนะครับว่าอะไรที่เปิดได้ก็ปิดได้ซึ่งที่จะต้องพูดแบบนี้นะครับก็เพื่อเป็นการป้องกันคนลืมตัวครับไม่รักษาระยะห่างไม่สวมหน้ากากอนามัย นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์นะครับยังกล่าวชื่นชมพร้อมกับขอบคุณภาคเอกชนครับที่ได้ช่วยกันดูแลประชาชนอย่างการจัดตู้แบ่งปันนะครับซึ่งตนก็เตือนว่าผู้ที่รับของเหล่านั้นต้องสร้างจิตสำนึกโดยขอให้เฉลี่ยแบ่งปันนะครับภาพการแย่งของที่ออกมานั้นตนรับไม่ได้ขออย่าให้เกิดขึ้นอีกในสังคมไทยต้องนึกถึงคนอื่นด้วยเพราะถ้าทำอย่างนั้นต่อไปนะครับก็จะไม่มีคนมาบริจาคทำให้คนอื่นนะครับก็ไม่ได้ไปด้วยถ้าช่วยกันดูแลเชื่อว่ามีคนพร้อมที่จะบริจาคสิ่งของใส่ตู้แบ่งปันต้องทำให้สบายใจทั้งผู้รับและผู้ให้ครับ
นอกจากนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรียังตอบเรื่องแผนฟื้นฟูการบินไทยด้วยท่านบอกว่าวันนี้ยังไม่ได้นำประเด็นนี้เข้าที่ประชุมครม.แต่ย้ำว่าการบินไทยต้องเข้าสู่แผนฟื้นฟูที่มีประสิทธิผลเพราะมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายตัวแล้วทั้งหมดยังต้องดำเนินการกันอีกหลายขั้นตอนก่อนจะเข้าสู่ที่ประชุมครม.ย้ำว่าแผนการฟื้นฟูต้องครบถ้วนยืนยันว่าตนไม่ได้ขัดแย้งกับใครหรือมีผลประโยชน์อะไรในการบินไทยค่ะ
เข้าสู่แผนการฟื้นฟูที่มีประสิทธิผล นะครับซึ่งก็มันเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายตัวด้วยกันเพราะนั้นก็ขอร้องให้บุคลากรหรือทั้งในองค์กรนอกองค์กร แล้วก็ สภารัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องก็ต้องช่วยกันตรงนี้ไม่งั้นไปไม่ได้แล้วถึงจุดสุดท้ายมันก็คือทุกคน ก็ไม่มีอาชีพกัน นะไม่มีแรงงานไม่มีลูกจ้างพนักงานไม่มีเงินจ้าง นั่นแหละคือการล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะครับผมไม่อยากให้ไปสู่จุดโน้นเพราะนั้นก็ขอความร่วมมือในเรื่องของการจัดทำแผนฟื้นฟูซึ่งนี้คนร.ก็นำเสนอขึ้นมาแล้วนะครับ จากผลการประชุมแล้วเข้าสู่การพิจารณาของกระทรวงคมนาคมนะครับเราทั้งหมดจะต้องไปดำเนินการอีกหลายอย่างด้วยกันนะครับกว่าจะได้เข้าอนุมัติในครม.ได้คือแผนการฟื้นฟูจะต้องครบถ้วนสมบูรณ์ก็ขอความร่วมมือจากบรรดา หลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ผมจำเป็นต้องแก้ไขนะไม่งั้นท่านเดือดร้อนองค์กรท่านคน 20,000 กว่าคนจะเกิดปัญหาขึ้นโดยทันทีนะครับถ้าท่านไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยล่ะครับนะก็คงต้องขอความร่วมมือจากพวกท่านนะครับผมไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับใคร และไม่ได้เคยมี
ในช่วงท้ายท่านนายกได้ขอบคุณภาคธุรกิจทุกภาคส่วนนะคะที่ดูแลลูกจ้างพนักงานมากพอสมควรส่วนของรัฐบาลก็พยายามจะดูแลให้มากที่สุดแต่จำเป็นต้องอาศัยข้อกฎหมายหลายตัวการทำอะไรก็ตามของรัฐบาลจำเป็นต้องดูข้อกฎหมายเป็นหลักเสมอเราไม่สามารถที่จะทำหรือใช้อะไรที่นอกตัวบทกฎหมายได้วันนี้เราต้องการความรักความสามัคคีเราจะต้องรอดไปด้วยกันด้วยความรักความสามัคคีเผื่อแผ่แบ่งปันน้ำใจให้กันและกันนั่นคือ New Normal ใหม่ของประเทศไทยค่ะ
หลังนายกแถลงนะครับโฆษกประจำสำนักนายกก็มีการแถลงรายละเอียดของผลการประชุมครม.นะครับบอกว่าจะมีการนำเงินกู้อีก4แสนล้านบาทนะครับไปกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากครับนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรี ได้เห็นชอบการใช้เงินกู้จากการออกพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาทเพิ่มเติมนะครับซึ่งแบ่งเป็น2ส่วนในส่วนแรกครับวงเงิน 600,000 บาทเพื่อใช้เยียวยาผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด -19 ทั้งประชาชนที่ประกอบอาชีพอิสระเกษตรกรและก็อาชีพอื่นๆซึ่งครม.ได้เห็นชอบไปก่อนหน้านี้แล้วสำหรับในวันนี้นะครับครม.ก็ได้เห็นชอบวงเงินส่วนที่2ก็คืออีก 400,000 ล้านบาทเพื่อใช้ในการส่งเสริมเศรษฐกิจภายในประเทศให้มีความยั่งยืนมั่นคงตามกรอบนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ทางสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับเป็นผู้เสนอให้ครม.เห็นชอบ ทางด้านนายทศพรสิริสัมพันธ์ครับเลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็กล่าวว่าครม.นะครับเห็นชอบใช้เงินกู้ 4 แสนล้านบาทเพื่อสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจในประเทศจากเดิมนะครับที่พึ่งการส่งออกแล้วก็การท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศแต่จากการระบาดของโควิดรัฐบาลได้มีการถอดบทเรียนแล้วก็ครม.ได้อนุมัติการใช้เงินกู้นะครับเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนทั้งนี้นะครับเงินกู้ส่วนหนึ่งก็จะนำไปสร้างความเข้มแข็งด้านการเกษตรเรื่องอาหารเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณครับ
นอกจากนี้นะคะก็จะต้องให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจชุมชนเศรษฐกิจท้องถิ่นเพราะจะมีแรงงานส่วนหนึ่งกลับไปภูมิลำเนาเดิมจำเป็นต้องมีการสร้างงานรองรับก็จะต้องมีการใช้เงินกู้ดูแลเศรษฐกิจระดับชุมชนเพื่อให้เกิดการรวมกลุ่มวิสาหกิจเพื่อชุมชนวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือสหกรณ์ต่างๆเพื่อมีกิจการกิจกรรมดำเนินการในระดับชุมชนเพิ่มมากขึ้นค่ะ
โควิดแล้วเราก็ได้มีการถอดบทเรียนนะครับแล้วก็ทางคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็ได้อนุมัติเป็นแนวทางในการที่จะดำเนินการในการใช้เงินกู้เพื่อที่จะสร้างให้เกิดความเข้มแข็งของเศรษฐกิจภายในประเทศให้มากขึ้นนะครับโดยวัตถุประสงค์หลักของการใช้เงินกู้ในส่วนของ4แสนล้านบาทนั้นมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญง่ายๆสั้นๆก็คือพยายามสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนนะครับด้วยเหตุผลที่สำคัญก็คือว่าในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนั้นก็ทำให้ประชาชนก็ดีผู้ประกอบการก็ดีนะครับขาดรายได้ที่เคยได้ตามปกตินะครับฉะนั้นเงินกู้ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะใช้ในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศซึ่งเราจะเน้นใน2ส่วนนะครับในส่วนที่1ก็คือจะเน้นสร้างความเข้มแข็ง
ส่วนกรอบวงเงินกู้ 4 แสนล้านบาทนะครับไม่จำเป็นต้องใช้หมดจะดูแต่โครงการที่สำคัญครับที่จะนำการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจให้เกิดความยั่งยืนได้แล้วก็การใช้เงินกู้ก็จะเน้นเรื่องของความโปร่งใสมีระบบการตรวจสอบนะครับให้นำข้อมูลลงในเว็บไซต์เพื่อให้สังคมเนี่ยได้เข้ามาตรวจสอบดูได้นะครับนอกจากนี้ครับทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็เปิดเผยว่าครม.มีมติเห็นชอบให้วันที่ 4 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันรู้รักสามัคคีเป็นวันสำคัญของชาติครับโดยไม่ถือเป็นวันหยุดราชการเพื่อสร้างแรงจูงใจให้ตระหนักถึงคุณค่าและก็ความสำคัญครับนำไปสู่การปฏิบัติด้วยความสามัคคีครับ
ค่ะ ไปดูบรรยากาศสัปดาห์สุดท้ายของการเปิดรับเรื่องร้องเรียนนะคะในเรื่องของเงิน 5,000 บาทในโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยก็ยังมีประชาชนกว่า 2,000 คนเดินทางกันมาเนืองแน่นเลยนะคะเพื่อที่จะร้องเรียนบางคนเนี่ยลงทะเบียนไปแล้วเขาบอกว่าข้อมูลไม่ถูกต้องบ้างแหละนะคะรวมไปถึงการทบทวนสิทธิ์ด้วยซึ่งวันนี้ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมานะคะประชาชนกว่า 2,000 คนทยอยมาร้องทุกข์ตลอดทั้งวันที่โต๊ะรับเรื่องที่กรมประชาสัมพันธ์ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้จะเปิดรับเรื่องร้องทุกข์เฉพาะประชาชนที่ลงทะเบียนแล้วไม่ถูกต้องหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลในระบบแต่ใครก็ตามที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยแล้วมาเนี่ยก็ต้องขอให้กลับไปก่อนเพราะว่าให้ไปรอติดตามข่าวสารที่รัฐบาลจะเปิดรับลงทะเบียนรอบใหม่นะคะขณะที่คุณธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีคลังก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความเรียบร้อยของการที่ประชาชนมายื่นเรื่องร้องทุกข์นะคะได้บอกว่าตอนนี้เนี่ย ผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์มีทั้งหมด 14 ล้านคน เยียวยาไปแล้ว 11 ล้าน8แสนคน และจะต้องจ่ายให้ครบในสัปดาห์หน้า ส่วนตอนนี้ที่เรื่องของการยื่นขอทบทวนสิทธิ์หรือว่าอุทธรณ์เนี่ยมี 5 ล้านกว่าคนนะคะ ซึ่งปิดรับการทบทวนสิทธิ์ไปแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพยายามตรวจสอบการทบทวนสิทธิ์ จะตรวจให้จบในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ค่ะ
นี้นะครับผมได้รับมอบหมายมาจากท่านรัฐมนตรีนะครับ ก็ สั่งการให้มาดูแลแล้วก็ตรวจความเรียบร้อยในการร้องทุกข์ทุกวันนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับก็มี พี่น้องประชาชนเนี่ยมาประมาณสัก 1,300 กว่าคนนะครับ ก็ ถ้าดูแล้วเนี่ยยอดนี้อาจจะน้อยกว่าวันปกติทั่วๆไปนะครับ เข้าใจว่ากระบวนการในการเยียวยา 5,000 เนี่ยนะครับได้เงินเนี่ยจะถึงมือพี่น้องประชาชนแล้วนะครับ เพราะวันนี้เนี่ย เรามีการโอนเงินไปแล้วเนี่ย 11.8 ล้านคนนะครับ และก็ มีผู้ผ่านการคัดกรองไปแล้วเนี่ย 14 ล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้น 14 ล้านคนเนี่ย
คุณธนกรยืนยันนะคะว่าถ้าประชาชนผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเงินแน่นอน ขณะที่วันนี้ได้รับแจ้งจากสสพลังประชารัฐที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนด้วยว่าชาวบ้านฝากขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีคลังที่ช่วยเหลือเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนค่ะ
ไปดูความเคลื่อนไหวนะครับของนายเชามีขวดอดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ครับมีการโพสต์ Facebook บอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยมาร้องเรียนนะฮะว่าหน้ากากอนามัยของกระทรวงอุตสาหกรรมครับ10 ล้านชิ้นนะฮะที่ส่งไปยังบ้านต่างๆที่ได้รับกันไปแล้วเนี่ยในกรุงเทพมหานครนะครับคุณนุ่นยิ้มทำไมฮะ
ค่ะค่ะ คือเขาก็เหมือนวิพากษ์วิจารณ์ไงบอกว่าคุณภาพมันบางไปเปล่าเงี้ย่
ใช ก็เหมือนกับว่าอยากให้นายกเนี่ยช่วยตรวจสอบหน่อยนะครับซึ่งใน Facebook เนี่ยนะฮะก็มีการพูดถึงนะครับบอกว่าเป็น ความร้องเรียนของประชาชนครับบอกว่าได้มาแล้วหน้ากากไม่มีคุณภาพนะครับคือมันบอกว่าก่อนหน้านี้คือทางกระทรวงบอกว่าสามารถ ใช้ซ้ำได้นะฮะแต่ว่าปรากฏว่าลองซักดูแล้วเนี่ยมันยุ่ยฮะ
ก็อยากจะให้ตรวจสอบ
มันใช้ซ้ำไม่ได้
ใช่ก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยนะคะเพื่อความสบายใจของประชาชน